สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะกับลูกค้าที่จองกันไว้จอ Android Auto ที่เป็นมากกว่าจอ Android มากกว่าการนำทางค่ะ
ตอนนี้กี่คิวนะ7 คิว
โอ้ยประมาณ 7-8 คิวนะคะสำหรับการรอติดตั้งนะคะ ช่วงนี้เราสต็อกไว้ให้อยู่นะ คันนี้นะ คันแรก Honda Africa Twin ตำแหน่งการติดตั้งค่ะ จะเป็นตำแหน่งนี้เลยนะ ก็นี่อย่างที่พี่ขวัญบอกเลยโฆษณากันไว้ เริ่มต้นจากเป็นการนำทางแล้วก็เป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะ บันทึกให้ด้วยมี memory card เรียบร้อยนะ
โอเค
นี่นะคะ พร้อมกับการนำทางจะไปไหน พร้อมกับที่วัดลมยางนี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้พี่
ลมยางหน้าลมยางหลัง
อ่อนนะ
อ่อนครับ23อ่อนมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้จะมีความเร็ว
<laughs>
GPS บอกด้วยนะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดาวเทียมเข็มทิศนะโอเคแล้วก็ไปที่การนำทางนะนำทางก็ตัวนี้ลูกค้าชอบมากเลยมันสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วก็ฟังบลูทูธในหมวกกันน็อกได้ด้วยนะ
ค่ะ การนำทางนะคะ ใช่ใช่ใช่
นี่ลูกค้าบ้านอยู่นครนะ นครศรีธรรมราช ไปเลย
ไปแล้ว โอ้โอ้ป้าใต้บ้านเราไปแล้วจ้านี่
เนี่ย สั่งงานง่าย
10 ชั่วโมงถึงกับนครศรีธรรมราชนะ บอกแล้วค่ะว่าเป็นมากกว่าการนำทางจริงๆนี่นะคะ จออยู่ด้านนี้ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่คือกล้องหน้าพี่ขวัญอยู่ด้านนี้เลย
กล้องหน้าวัดลมยางหน้า
แล้วก็ที่วัดลมยางอยู่ด้านนี้เลย
ใช่แล้วก็มาดูกล้องหลัง
ดอกกล้องหลังนะคะ กล้องหลังอยู่ด้านนี้นะคะ
ใช
พ่ร้อมกับที่วัดลมยางนะ
แล้วก็วัดลมยาง
อยู่ด้านไหนเนี่ยไหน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 
นู่นฝั่งนู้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 น
ฝั่งไหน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  อยู่ข้างในแหละ อยู่ข้างในนะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งจอ Android Auto ตอนนี้นะคะ มีสินค้านะคะ พร้อมให้บริการอยู่แต่ก็มีไม่มากนะ หลังจากนี้ต้องเป็น Pre-order และสนใจติดต่อสอบถามที่ขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ